สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ ก็กลับมาพบกับกระผมบัณฑิตพราหมณ์เอกราช บุญอาจอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับในคลิปนี้เป็นคลิป สู่ขวัญคนเกิดวันจันทร์ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าพ่อพราหมณ์สู่ขวัญ ไป สูตรขวัญให้กับ วันเกิดนะของแต่ละท่านแต่ละท่านถ้าหากว่า ท่านใดที่เกิดวันจันทร์นะ ก็หยิบเอาบทสูตรนี้ไปสูตรขวัญ นะเป็นการบายศรีสู่ขวัญอายุวัฒนะ หรือว่าสู่ขวัญวันเกิดได้เลย นะครับ ก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเนื้อหาบ้างนิดหน่อยนะครับเพื่อที่จะให้ เป็นชื่อของคนนั้นจริงๆนะครับก็เปลี่ยนแปลงไปตามความเหมาะสม แต่ว่าเนื้อหาสาระนะครับที่จะเป็นมงคลนั้น ก็ได้ แต่งขึ้นไว้เป็นที่น่าพอใจแล้ว นะครับ เนื้อหาและทำนองจะเป็นอย่างไรขอเชิญรับชมรับฟังกันณโอกาสนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ เสียสีสิทธิพระพรบวรแวนเวนเศษอติเรกเตโช ชัยมังคลามหาสิริมังคเลศปฐมเหตุแห่งมหามงคลดลบันดาลให้ องค์จอมไทยพระอิศวรประมวลมาตกแต่งสาบสันแบ่งมาจุติ เป็นเทพยดา นพคอยจากนางฟ้าสิบหาพระองค์ลงมาเกิด แสนประเสริฐเลิศลำปานคำแก้วหน่วยมาดนี สีกายเจ้าเป็นสีนวลงามผ่องนวลละอองแท้แท้และแล้วผาดแห่งงาม ถามวิมานของเจ้าแก้วมุกดามางามของและยามใดกะแม่นต้องกะใจแท้แม่นอีหลี มีของดี สะแล้วในตัวเหลือขนาดมีความฉลาดอ่อนน้อมคนยอมเจ้าสเนลาย พอสาธยายในมือนี้มีนามว่านายนักขเนศบุญอาจคนดี จัดบายสี อวยใจให้ลังไหลโหมเห่าเอาเลิกดีในวันนี้ จันชัยสี ที่ลำคาให้เจ้าสมปรารถนา โชควาสนาและสาตาเจ้าหอดแล้วมาถึงแล้วละพอคุณ10 มกราคมมาถึงแล้วแนวกุศลบุญอยู่ทรงลงมาเกิดใต้ลุ่มพื้นเป็นคนแท้แม่นดังกัน วันที่เจ้าได้โมมจากท้องแม่มารดาวาสนาเหลือแสนก็แม่นแทนนำอยู่ ให้เจ้าลง มาสู่สร้างบารมีสิดีแน่แพ้กุศลสืบสางอย่าละหลังเสื่อมถอย เดินตามรอยคำสอนเจ้าองค์พุทโธอยู่เป็นนิจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วลานำพาเจ้าอยู่บ่เศร้า เผานาคานาคน้ำงูใหญ่เมืองบาดาลภูริบาลนำห้อยซอยเหลือนำเจ้า เอากุศลเด้อมาสร้างบุญตามทางให้เจ้าก่อขอให้มีความสุขเพียงพอรู้จักรออยู่ท่าพระเจ้าสีทรงพล ให้เป็นคนจริงแท้ กระแสทำให้นำทรงให้ทำรงสืบสางทางของเขาแต่เก่ามา วาสนาของเจ้าให้เป็นคนมีเสน่ห์มีความเก๋ และเทด้วยให้คนช่วยว่าซอยสู้ คนเอ็นดู แต่ยังหน่อยพลอยอุปถัมภ์อยู่บ่สร้างให้เจ้าย่างตามทาง อริยมรรคอยู่บ่แพ้ คือของแท้สิแน่นอน คนอ่อนซ้อนย่อหยองเจริญไว้ในลำคาให้เจ้ามีปัญญา พาเพิ่งตนให้ได้ หอดพ้องเท่าอย่าเป่าได้ ลูกหญิงชายทั้งหลานด้วยมีรูปสวยและสง่ามปรารถนาสิ่งใด ขอให้ได้สิ่งนั้นคบคันแท้แต่สิ่งดี เป็นเศรษฐี ไปหนาทั้งกายาให้แข็งแกร่งให้มีแต่ความแข็งแรง แสงกำเก่าให้ผลกุศลหุ่มได้หุ่มใจ เจริญไว้ไปอีกคืน365วันนั้นมาต่อพ่อมาถึงมือนี้บารมีเจ้าก็แห่งลาย ถูกนางนายมาแล้วเสียงแซวแซวมาห้องโหโอเอาขวัญแห่งเจ้าเข้านี่ให้ด่วนมา ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย ขวัญเจ้าไปอยู่กำหนแห่งทางใดขวัญเจ้าลงไปไทยเที่ยวเพิ่นทางผุนขวัญเจ้าไปทางผุนทางลาวหรือพม่า ขวัญได้ยินยาสาข้าวนี้ให้ตาเฮามา ว่ามาเยอะควรเอ้ย ขวัญจะไปอยู่กำหนแห่งทางใดขวัญเจ้าไปศึกษาเล่าเรียนทางใดหนอขวัญไปเรียนมอตนมอปลายอยู่ใส่แน่ เจ้า อย่ายืนแท้แหลวันนี้ให้เต่ามา ว่ามายือขวัญเอ้ย ขวัญเจ้าไปอยู่หมองในที่ทำงานขวัญเจ้าไปโรงพยาบาลแต่เงายังหน่อยขวัญเจ้าไป พลอยเล่นหรือสัมมนาให้มาด่วน เจ้าอย่ามวนอยู่หันวันนี้ให้เต่ามา ว่ามาเยอะควรเอ้ย ขวัญจะไปทั้งพุนทำบุญทางวันสาลาบันท่องเที่ยวเที่ยวเล่นให้เต่ามา ขวัญเจ้าไปทั้งพูนทางเวียงจันทน์ให้เจ้าเต่าอย่าไปเงามือนี้วันนี้ให้เต่ามา ว่ามาเยอะควรเอ้ ย แม้นาทีทางน้ำคันเห็นควรให้เจ้าส่งมาเด้อปูนาโค ยานาคีหนักหนาไม่นำอยู่ว่าทรงควร ว่ามาเยอะควรเอ้ย ควรนายนักขเนศบุญอาจอยู่ใสก็ให้มาสามือนี้วันนี้ มานำทางคนทองมานำปองคนเที่ยวมากินข้าวต้มและของหวานมากินน้ำตาลและน้ำอ้อย หมอพรามอื่นจอยจอย ควรเจ้าให้เต่ามา ขวัญแข้งก็ให้มาอยู่แข้งลีลาขวัญขาก็ให้มาอยู่ขาลีลายขวัญแขนขวาแขนซ้ายก็ให้มาเต่ามาโฮม ทั้งขวัญนมและขวัญข้างขวัญเอวบางคมเกี่ยวทั้งขวัญคิ้วและขวัญตาขวัญกายางามดีก็ให้เจ้ามาสามือนี้วันนี้ ว่ามาเยอะควรเอ้ย กินข้าวผีให้เจ้าหาเกี่ยวหมากผีให้เจ้าคายให้เจ้าขึ้นมาได้ทองเป่า ให้เจ้ามาอยู่สืบสร้างทางกุศลผลบุญใหญ่ให้สมกับปณิธานของหัวใจ ได้กินทานอยู่สุมือคือเจ้าปรารถนา ขอให้ขวัญตัวเจ้า นายนักขเนศบุญอาจสามารถเข้าสู่ห้องของธรรมแท้ยาเปลี่ยนแปลง ตัวกระแส สะแล้วพระนิพพานที่ตั้งต่อขอกุศลบุญทรงอยู่สู้ขึ้นแม่นบ่ถอย องค์เทพพรหมบนน้อยคอยเบิ่งนำแยงได้แสดงความรักเมตตาเอ้ยอย่าเฉยเด้ออย่าได้ผือไปแล้วมีสติอยู่ทุกเมื่อ ให้มีหล่นมีเหลือได้กินทานอยู่สู่มืออย่ามีพองขาดเขิน คนสรรเสริญย่อยองไปหนาสุกุราย่อยิ่งสิ่งใดดีให้ได้ภัยหายอย่าได้มี ว่ามาเยอะควรเอ้ ย คันแม่นขวัญมาแล้วพามสีเหล่าแถมพรตัดเอาตอนคาถาแม่นดีเหลือหล่นพรมงคลของเจ้า บูชาเอาสิเฮืองหงสิจำลุงอยู่บ่แล้วปานใดแก้วหน่วยมานี อิราชาคตรสา15จบครบถ้วนประมวลไหวใส่กามล อเนกเต โชชัยตุภวังชัยมังคลังสุขังพลัง เทิน สาธุ นี่แหละครับคือบทสูตรขวัญสำหรับคนเกิดวันจันทร์ นะพอพราหมณ์ทั้งหลายหรือว่าเจ้าภาพทั้งหลาย แต่เห็นว่า บทบายสีสูตรขวัญนี้เขาท่า หรือว่ามีคุณค่าทางจิตใจ ก็ อาจจะ เรียกว่าเฉพาะเจาะจงนะ ให้พราหมณ์เพิ่นได้เอา บทสูตรนี้ไปสูตรให้เจ้าของเป็นหลักนะ ส่วนว่าสิเติมแต่งนะ มองได้เพิ่มเติมก็ไปว่ากันนะ ก็สุดแล้วแต่ความรู้ความสามารถ ปฏิภาณไหวพริบ ของพ่อพราหมณ์ทั้งหลาย ก็ฝากไว้ครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะ สำหรับคลิปนี้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าพ่อพราหมณ์ท่านใดสนใจบทสู่ขวัญ ของพ่อพราหมณ์เอกราช ที่ได้รวบรวมแต่งเติม เสริมต่อมาดัดแปลงมาปรับปรุง หรือว่าลดชนะขึ้นมาใหม่มีหลายนะครับก็กลิ้งกลังเข้ามาโทรเข้ามาครับ ที่ 0918325641 นะ กลิ้งกลังเข้ามาคุยกันเฮ็ดจังไดจังค่อยสิได้นะครับก็สิมีวิธีการบอกนะครับ ต้องคุยกันในโทรศัพท์นะครับ สิมาคุยกันใต้คลิปนี้บ่ได้นะครับ มันอาจจะ ละเมิด กฎกติกาของเพิ่นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอ ให้พี่น้องโทรไปเด้อ 0918325641 นะครับ เบอร์ของกระผมเองครับเอกราช บุญอาจ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ